ใครหล่อที่สุดใน A Lot Tech Let's go
คนที่หล่อที่สุดใน A Lot Tech สำหรับมี่ก็คือพี่ก๊อฟค่ะ เพราะว่าพี่ก๊อฟมีหนวดที่มีเสน่ห์มาก
พี่แบทค่ะ
คนที่หล่อที่สุดใน A Lot Tech ก็คือพี่แบทค่ะ
พี่เอกค่ะ เฮียแมนค่ะ เห็นเฮียเหมือนเห็นกงยูค่ะ
พี่ว่าน้องบอสค่ะ น่ารักสุดละ แอบปลื้มนานละ
พี่โบ๊ทค่ะ
อ้าวแน่นอนครับ ก็ต้องเป็นผมสิครับ
ใครหล่อที่สุดใน A Lot Tech ค่ะ
พี่ปอค่ะ
พี่ปอค่ะ
คิดว่าเป็นพี่ปอค่ะ หล่อโอปป้ามาก พี่ปอค่ะ
ใครหล่อที่สุดใน A Lot Tech
มันจะเป็นใครไปได้ล่ะคะ ถ้าไม่ใช่พี่ปออ่ะ
ธรรมดา พี่พลอยรู้ตัว
หล่อสุดๆแหละคนเนี้ย
และเนี่ยคือโฉมหน้าของคนที่หน้าตาดีที่สุดใน A Lot Tech ใครที่อยากเห็นคนที่สวยที่สุดใน A Lot Tech เนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้เลย นึกถึงไอทีนึกถึง A Lot Tech